สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะคลิปนี้นะคะเราก็มาพร้อมข่าวดีค่ะ มาร่วมกันแสดงความยินดีกับน้องแบมแบมด้วยค่ะ วันนี้นะคะ ทาง Twitter ของน้องแบมแบมค่ะ มียอดผู้ติดตามสูงถึง 8,650,298 follower นะคะ ซึ่งเป็นอันดับที่ 1 ของศิลปินไอดอลเดี่ยว K-POP นะคะ ในหมวด Individual Account นะคะ เป็นหมวดรายบุคคลนั่นเองนะคะ ตามมาติดๆกับพี่มาร์กนะคะ ก็ติดอันดับเช่นเดียวกันนะคะ โดยพี่มาร์กเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 3 นะคะ และก็มียอด follower อยู่ที่ 7,565,413 follower ค่ะ ก็นะคะแสดงความยินดีด้วยนะคะทั้งสองคนนะคะ ก็ขอให้มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆนะคะ และในอันดับที่ 4 นะก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลนะคะ ก็จะเป็นพี่นิชคุณ 2PM ค่ะ อยู่ในอันดับที่ 4 นะคะเอาละค่ะคลิปนี้ค่ะขอบคุณข้อมูลจาก Twitter แบมแบมบูสเตอร์ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากติดตามนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปติดตามได้นะคะ โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ